สวัสดีครับจากร้านจำหน่ายอะไหล่เตาไมโครเวฟและเครื่องมือช่างมือสองนะครับผม วันนี้มาแนะนำนะครับหม้อแปลงไมโครเวฟชนิดถอดขดลวดเป็นแบบนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ตัวที่จับอยู่นี่เป็นตัวใหญ่นะครับขนาดใหญ่ นะครับเราจะรับประกันเรื่องของขดลวดเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงขั้วมันนะครับขั้วด้านหน้านะครับจะต้องไม่โยกนะครับแล้วก็ขดลวดเนี่ยต้องไม่มีรอยกระแทก จากการที่เราถอดเนี่ยนะครับ ตัวมันเนี่ยจะมีรอยปากกาจับชิ้นงานนะครับจับบ้างเล็กน้อยแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นขนาดกลางนะครับผม นะครับเราจะเอากระดาษที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับเซาะออกให้เรียบร้อยนะครับ ขั้วจะต้องแน่นขดลวดไม่มีรอยกระแทกนะครับผม ถอดมากับมือเองเลยนะครับตัวผมเองนี่เป็นพันตัวเลยนะครับมากกว่าพันตัวแน่นอน ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ขนาดเล็กที่สุดนะครับใช้อาร์คแบต เครื่องเชื่อมจุดนะครับเชื่อมขั้วแบตนะครับ แผ่นนิกเกิลเนี่ยครับตัวเล็กนี่ก็ใช้ได้นะครับผม นี่นะครับมี3ขนาดนะครับมีเล็กมีกลางมีใหญ่นะครับผมเดี๋ยวท่านใดสนใจนะครับราคาก็จะมีอาจจะปรับขึ้นลงเล็กน้อย นะครับก็จะส่งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปแล้วก็ในคำอธิบายคลิปให้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ